เรื่องของร่างพรบคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ฉบับแรก
อืม
ที่จะหวังช่วยลดความปัญหาความเหลื่อมล้ำ
ค่ะ
ที่จะมีหลักประกันและพัฒนาพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทยของเรา
อืม
ซึ่งก็มีการอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์พศค่ะ ตามที่ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรองค์การมหาชนกระทรวงวัฒนธรรมเสนอนะคะถือว่าเป็นกฎหมายชาติพันธุ์ฉบับแรกของประเทศไทยค่ะในการคุ้มครองสิทธิทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์อย่างเสมอภาคไม่เลือกปฏิบัติส่งเสริมให้ทุกกลุ่มชาติพันธุ์นั้นมีความสำนึก ความเป็นไทยและก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนช่วยคุ้มครองวิถีชีวิตตามหลัก ตามหลักของสิทธิทางวัฒนธรรมส่งเสริมศักยภาพให้กลุ่มชาติพันธุ์บนฐานทุนทางวัฒนธรรมแล้วก็สร้างความเท่าเทียมอย่างเป็นธรรมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำกันถือว่าเป็นหลักประกันให้กับชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์นะคะให้มีความมั่นคงในชีวิตสามารถประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ที่ยั่งยืนทำให้กลุ่มชาติพันธุ์ดำรงอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะถือว่าเป็นการลดปัญหาความเหลื่อมล้ำเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
สำหรับร่างพระราชบัญญัติที่จะมุ่งเน้น
อืม
ส่งเสริมให้สังคมเรียนรู้ยอมรับและเคารพความแตกต่างทางวัฒนธรรมนะคะมีการวางรากฐานทางความคิดให้คน ให้คนไทยนั้นเห็นคุณค่าของความหลากหลายมีทักษะชีวิตที่จะดำรงอยู่ในสังคมที่มีความแตกต่างแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงให้สังคมไทยเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ค่ะ